มีแอนพาทำวันนี้จะพาทำพิซซ่าไม่มีแป้ง สามารถทานได้ตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป ไปดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มจากการเตรียมมันฝรั่งนะคะ เอามาปอกเปลือกแล้วก็แล่ให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลย จากนั้นก็เตรียมซูกินี่กันนะคะ เอาซูกินี่มาฝานให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ ถ้าเกิดฝานสวยกว่านี้ก็ดีเลยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จากนั้นก็เตรียมชีสค่ะ มีแอนใช้เชดดาร์กับมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ต่อไปมาทำพิซซ่ากันได้เลยจ้า เอาน้ำมันมะกอกลงไปในกระทะนะคะ เอามันฝรั่งที่ฝานแล้วลงไป ใส่หัวหอมลงไปนะคะ ใส่นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ด้วยจ้า ให้มันสุก พักไว้ จากนั้นก็ทำหมูนะคะ เอาหมูใส่ผงกระเทียมแล้วก็มาผัดผัดผัด เทลงไปในมันฝรั่งที่สุกแล้ว ผสมให้เข้ากัน ตอกไข่ลงไปค่ะ อาจใช้สามฟองหรือมากกว่า สามารถเติมได้เรื่อยๆนะ เอาซุกินี่ที่เราฝานแล้วลงไปวางที่ก้นกระทะนะคะ เอาไข่ใส่ลงไปแล้วก็กลัวให้เท่ากันค่ะ ปิดฝาจนกว่าจะสุก จากนั้นก็มันฝรั่งที่ผสมหมูแล้วลงไป เอาชีสโรย เอาไข่ใส่ลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาซุกินี่ฝานใส่ลงไปทับอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นก็เทไข่ที่เหลือลงไปให้หมดเลยจ้า ใส่ใส่ขอบออกไปนิดนึง แล้วก็ปิดฝา เมื่อด้านล่างเริ่มสุกนะคะ พลิกเลยจ้า แล้วก็ใส่ลงไปกระทะใหม่ อ่า จากนั้นเราก็ใส่ลงไปในกระทะอีกรอบนะคะ อบอีกรอบนึง ปิดฝาเอาไว้ เมื่อเสร็จแล้วนะ พลิกกลับบ้านแบบนี้ได้เลยจ้า หูยน่ากินมาก แล้วก็ตัดชับๆๆได้เลย จ้า นี่จ้า เสร็จแล้ว น่ากินมากเลย วันนี้เพื่อนอิงฟ้ามาเที่ยวบ้านนะคะ ก็เลยได้กินไปด้วย เด็กๆชอบกันมากอ่ะ ส่วนเคียงดาวก็กินเยอะสุดๆ ฟินมากนะคะ บอกเลย ลองไปทำกันดูนะคะ กดติดตามกดหัวใจให้มีแอนด้วยนะคะ เลิฟๆจ้า บ๊ายบาย